ยุ่งเหรอ
เออ ยุ่งอยู่
ช่วยตามมานี่หน่อย ตามมาเฉยๆแต่อย่าใกล้มาก
หวังว่าจะเป็นเรื่องสำคัญพอให้ตามไป ไม่งั้นในตายแน่
นั่นแหละที่อยากรู้ โชคชะตาของฉัน
อะไรของเขาเนี่ย ทำไมมาจากตรงนั้นน่ะ
น่าทึ่งใช่ไหม เด็กคนนั้นทำเรื่องที่ขนาดยมทูตยังต้องทึ่ง
ฮะใครเหรอใครเป็นคนทำกันน่ะ เอาไหม ใกล้กว่าเดิม
เย้ย ทำอะไรนะ
อะไรทำไมแค่อยากเอาชนะจะไปไหนล่ะ
แค่บ่นพึมพำไปซะไปไกลๆเลยไปไปซะ
อย่ามาบอกให้อยากรู้แล้วจากไปสิ อะไร ฉันทำอะไรไม่ได้กันเนอะ
คุณผู้เช่า
โอ้ยตกใจหมดเลย